สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาล่องเรือนะครับ อันนี้เราก็เลือกเป็น เรือไม้ไผ่สานนะครับ bamboo boat นะครับ เพราะว่าก็จะมีเรือคายักให้ เราเลือกด้วยนะครับ ถ้าใครต้องการพายเอง อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยวฮาลองเบย์นะครับ เพราะว่าเรือก็จะเข้าตาม ถ้ำ ผ่านหินเข้าไปนะครับ ให้เราถ่ายรูปนะครับ อากาศวันนี้นะครับค่อนข้างร้อนนะครับ ร้อนจัดมากเลยนะครับ เพราะว่า แดดแรงมาก ประกอบกับไม่มีลมพัดเลยนะครับ ลมเงียบมากวันนี้ แดดแรงจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มุดถ้ำแล้วออกมาด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นด้านในของภูเขานะครับ คนพายเรือนะครับเขาก็ถือโอกาสนั่งพักนะครับ ให้เราถ่ายรูปนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะพาเราออกแล้วนะครับ บรรยากาศ ภูเขาที่โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำนะครับ ในฮาลองเบย์ก็ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ สงสารคนพายเรือเหมือนกันนะครับ นั่งใกล้ๆก็ได้ยินเสียงหอบเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาก็พาเรามาอีกถ้ำหนึ่งนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ ถ่ายตรง พายที่เขาพายนะครับ ถ้ำซอกหินนี่ก็ดูเตี้ยๆนะครับ ถ้ามองไกลๆก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ต้องเป็นคนท้องที่จริงๆ ด้านบนถ้ำนะครับ ก็มีหินงอกหินย้อยให้เห็นเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เรือก็พายมาทันกันแล้วนะครับ หลายๆลำ
Again, about the same and this is the same.
อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับ เดี๋ยวเขาก็จอดแป๊บหนึ่งให้เราถ่ายรูปนะครับ
Oh, here. Can I see this off?
อันนี้ก็ออกมาด้านนอกอีกมุมหนึ่งนะครับ
Nope.
Anyone doing it?
No.
No?
No. No. Yeah. It's crazy. Nobody's doing it.
Oh, so there is people doing it.
No, but
They don't know how to do it. They don't know how to do it. Mm. But I did it for 1 hour last.
อันนี้คนพายเรือก็พาย เลียบหน้าผานะครับ ให้เราดูนะครับ เขาก็พายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามาที่นี่นะครับ ก็ถ้าใครที่ ต้องการจะถ่ายภาพนะครับ แนะนำให้ลงเรือแบมบูโบ๊ทนะครับ แต่ถ้าใครอยาก พายคายักนะครับ อันนี้แนะนำให้ใช้โกโปรที่ติดหน้าอกหรือติดหัวนะครับ อันนี้วิวรอบๆภูเขานะครับ เขาก็พายใกล้ๆภูเขานะครับ ให้เราดูไปเรื่อยนะครับ ความประทับใจของที่นี่นะครับ ก็ ดูชิลดีนะครับ ภูเขาก็สวยนะครับ ก็ สมแล้วครับที่เป็น World Heritage นะครับ ครับเดี๋ยวเขาก็จะพาเราพายกลับไปที่แพนะครับ ก็ถือเป็นการ จบทริป พายเรือนะครับ อันนี้ต่อคนผมว่าไม่แพงนะครับ ราคา 40,000 ดงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อทัวร์ one day อันนี้เขาจะรวมเข้าไปบวกกับ ตั๋วที่เราได้รับนะครับ แต่ตั๋วเราห้ามหายนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเจาะแต่ละฐานแต่ละฐานที่เราถึงนะครับ ถ้าไม่มีตั๋วเขาก็จะไม่ให้เข้านะครับ ก็คือถ้าใครทำตั๋วหายนี่ก็ต้อง จ่ายแยกต่างหากนะครับ ที่นี่ก็ต่อคนก็ 40,000 ดงนะครับ มันจะมีค่าเข้าถ้ำด้วยนะครับ ต่างหากนะครับ ต้องมีตั๋วอยู่ เดี๋ยวที่เที่ยวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นถ้ำมังกรนะครับ ที่อยู่ ภายในภูเขาที่อยู่ฮาลองเบย์นี่นะครับ
I want to know here I can get all day.
อันนี้ก็ใกล้จะถึงแพแล้วครับ เดี๋ยวเราก็กลับไปขึ้นเรือนะครับ เพื่อไปเที่ยวถ้ำนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ดูคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวก็ จะนำคลิปมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
Okay.